บทสวดนี่แหละนำไปสู่การเรียนเวทคาถาอาคมไสยศาสตร์ แล้วเราก็มีพระเกจิเต็มไปหมดจากผลผลิตของพระเกจิทั้งหลายเหล่านี้ก็คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังวัตถุปลุกเสกนี่คือการทำลายหลักสัจธรรมที่สอนให้พวกเราเนี่ยพึ่งพาตนเองในบทพระองค์ตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโกทุกคนเป็นไปตามการกระทำของตนตรงนี้แหละจึงชี้ให้ได้เห็นบทธรรมอีกบทหนึ่งว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะเรา ทำกรรมชนิดใดเราต้องได้รับกรรมนั้นเราต้องกลับมาสู่การพึ่งพาตัวเองไม่ใช่พึ่งพาสิ่งอื่น เมื่อเราพึ่งพาสิ่งอื่นอยู่มันก็จะลดทอนการฝึกฝนตนเองในเรื่องของการลงมือกระทำในสิ่งที่มันถูกต้องคือสร้างเหตุให้ตรงกับผลที่เราต้องการหากเราแสวงหาความรู้และสร้างเหตุให้มันตรงกับการกระทำที่นำมาซึ่งผลกับเราเราสามารถกำหนดสิ่งที่เราต้องการได้จากการกระทำของเรานี้เรานั่นแหละเป็นผู้บันดาลชีวิตเราไม่ใช่มีสิ่งอื่นมาบันดาลชีวิตเรานี่คือหลักการทางพุทธศาสนาที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจความเข้มแข็งทางจิตทางใจทางด้านการใช้ชีวิต